อืม เดี๋ยวคอยแป๊บนึงนะคอยแป๊บนึง กินน้ำไหม
ไปไวไปผู้ไว้มา ขาสูงมาเยี่ยม
เฮ้ยขาตรงนั้นตรง
ได้ได้ได้
ดีครับ
เนี่ยลองออก สวยตรงนั้นสุดจะดี
โอ้ยขาดีมากเพราะงั้น
ไม่กี่ขา เอ๊ะ
งานที่สบายนี่ เดินเล่นเลยเนี่ย พัดลม กลางป่า
แล้วเหรอคะ
นี่คืออะไรนะ ชอบมอไซค์นะชอบมอไซค์
อืม ถ่ายไปกี่คอแป๊บนึงเดี๋ยวขอเก็บเก็บของก่อน
รีบเลย นี่มาพยายามเกี่ยวนี่ก่อนปะ อืม โอเค
เอาไม่กี่เข้าไปปะเข้าไปหน่อย เฮ้ยตัวอะไรเข้าไปอ่ะ
ไหน
ข้าวไหมพี่ข้าวไหมฮะ กินข้าวไหม
จับอะไรก่อนดีกว่า มีอะไรให้จับไหม กินข้าวมา นี่พี่อาร์ตมันคือก้อนนี้พี่อาร์ต ก้อนนี้เลยใช่
ฮะ ตอนนี้เลยเหรอ
ใช่เลยเนี่ยแหละ เนี่ย V หนึ่งกับ V สองอยู่ตรงนี้ V สองน่าจะเริ่มตรงทางนู้น โอ้ย
เอาจบเลย
โอ้ ย
สุดยอดเลย
โอ้ย เดี๋ยวไว้ สวย สวย ค่อยๆยืนขึ้นมา ตรงนั้นก็ได้นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เริ่มตบขวาถึงแล้วนะ เริ่มตบขวาได้นะ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย สวย ไปแฟลชได้ Come on ยากเดี๋ยวนะตรงนี้ เอาตรงนั้นก็ได้ ขาขวามี เฮ้ย สวย Come on come on come on และ เฮ้ย
นี่คือไม่พูดไม่จาตั้งแต่ ออกจากสีคิ้ว ตั้งแต่เข้าสระบุรียันปัจจุบันนะครับ ไม่พูดไม่จากันอีกต่อไป ใส่จะงอนนะ
มิกิ จะงอนแม่อีกนานไหม มิกิ มิกิ ขนม อุ๊ย
คอย คอย คอยว้า คอย เออนี่ใครของใคร มิกกี้มานี่เร็วขอหายใจเลย โอเคค่ะ มิกกี้ นั่ง นั่ง มือ หมอบ หมอบ โร <laughs> เอาใหม่ นั่ง หมอบ โร โอ้เก่งมากค่ะ
มิกิ มิกิขา มิกกี้ Can you give me your hand? Can you give a hand for me? Hands. Hand, please. Hands. Thank you. Oh, you are so okay. Your face is not enjoyable. Oh. You love me? If you love me, can you give me another hands? Another hands. My baby hands. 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 Oh, oh, okay, thank you. Oh.
But I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh.